พริกน้อย บักพริกน้อย ดกดก โอ้ ดกทุกต้น ดกทุกต้น นู่นน่ะ ย่อยรากดินอยู่ นั่น พริกน้อย ดกทุกต้นนะจ๊ะ โอ้ ใบกับหน่วยสีเดียวกันเนาะ อันนี้ทั้งดกค่ะ ดกทุกต้นเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ อันนี้ทั้งหน่วยยาวคักว่ะ เอาพริกน้อย จ่งไว้ให้มันแดง มาเด้อ ผู้ใดอยากได้เอาไปปลูก แวะมาเอาเด้อ ต้นใหญ่ๆ บักพริกน้อยบ้านเรา ปลูกในเรือนกระจกมันหนาว อันนั้นบักพริกฝรั่งดอกต้นสูงๆ ค่ะ เผ็ดเป็นตาหน่าย พริกฝรั่งจ้ะ พริกฝรั่งต้นใหญ่ อันนี้มันน่าสิเป็นต้นใหญ่ สูงขึ้นไปเรื่อย